ครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับนะ ครับผม วันนี้พอดีผมไปรื้อคอกหมูแล้วผมเห็นเอาปลวกมาให้น้องปลากินเนาะ แล้วน้องปลาสามารถ จอมปลวกที่มันลอยน้ำแล้วน้องปลาตอดกินปลวกตัวอ่อนตัวเล็กเนาะ ผมก็เลยคิดอยากจะทำเหยื่อปั้นก้อนที่ตามช่องใหญ่ๆ เขาทำเนาะ ครับผม เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดู ก็ทำตาม YouTube เนาะ ผมก็ดูตามพี่เขามา ผมก็มาดัดแปลงเอา นี่แหละครับ ของผมจะลำ ซื้อลำมา 2 กิโล แต่ว่าพี่ชายขอแบ่งไปเอาไว้กองข้าวหนูเนาะ เขาจะไปใส่ที่ดักหนู คราวนี้เขาซื้อมาเป็นลำเล็ก ลำหยาบไง ผมเลยเอาหยาบมาใส่สักครึ่งหนึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง แล้วคราวนี้ก็แหนแดง แหนแดงครับตัวนี้ แหนแดงก็ผมไม่ตวงปริมาณเด้อ ผมเอาตามใจผมเลย อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งสับ ผักบุ้งจีนเราที่เราปลูกกินนะครับ ครับผม ผมเลยเอาผักบุ้งมาหั่น แล้วก็หัวอาหารปลาดุก อันนี้จะถังหนึ่งก็ประมาณสัก 3 กิโลกว่าเนาะ 3 กิโล ครับผม ผมเน้นหัวอาหารหน่อย เพราะว่าผมว่าลำผมมันน้อย ครับผม แล้วก็มามีกากน้ำตาล กากน้ำตาล แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์กากน้ำตาลเนาะ ผมไม่มี EM ไงครับ ไม่มีจุลินทรีย์เชื้อใหญ่ ผมเอาที่ผมผสมขยายมาเนาะ อันนี้จะเป็นกากน้ำตาลที่ผสมน้ำแล้วครับ เราเทก็กะกะเอานั่นแหละครับ แล้วแต่ใส่เยอะก็เปลือง ใส่น้อยก็แล้วแต่ <laughs> ครับผม ก็เอามาแล้วก็ผมจะไม่มีตวงอะไรเด้อ ผมกะเอาประมาณนั้นแล้วผมก็มา เรามาคนให้มันละเอียดครับ เพราะว่ากากน้ำตาลจะเหนียวครับผม แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวจะดูตอนปั้นก้อนแล้วกันครับ ครับผม ครับ ตอนนี้ก็ปั้นเสร็จแล้วครับ นี่แหละครับ ผมคือว่าผมบ่มีหม่องตะ ผมก็เลยเอามาไว้ในอันนี้เนาะ ผมย้านไก่ ย้านหมู ย้านหมากัดกินของผมครับ มันค่อนข้างที่จะหอมกากน้ำตาลเนาะ ที่เราใส่นะ กากน้ำตาลกับน้ำจุลินทรีย์ครับผม ผมก็ปั้นก้อนค่อนข้างใหญ่เนี่ยจักหน่อย เพราะว่าก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดหน่วยส่ำมะพร้าว มะแตงโมก็แล้วแต่ครับ ผมก็ส่ำหน่วยอัน มะอันนี้เนี่ยครับ มะตูมน้อย ผมก็ส่ำกำปั้นนี่แหละครับ เฮ็ดกะว่าโยนให้สองก้อน ก็ให้เพิ่นลอยเนาะ มันนี่ก็ทาตะแห้งครับ นี่แหละครับ เหยื่อลดต้นทุน ได้เฮ็ดตามยูทูบเพิ่นนั่นแหละครับ ลองเบิ่ง มันก็เฮาก็ที่ตามวัสดุก็ตามที่ผมลงนะครับ ก็รอให้มันแห้งมันเนี่ย ปล่อยไว้นี่แหละครับ จนกว่ามันละแห้งแล้วก็ลอยน้ำ เฮาก็เอาไปลองลอยน้ำเบิ่ง มันฟูแล้วก็เอาไปโยนให้ปลาเฮากินได้เนาะ ตะ 3-4 มื้อพุ้นละครับ คำแดดแห้งๆ นะ อันนี้ผมทำแล้วผมได้ 69 ก้อนพอดีเนาะ ก้อนก็ก้อนใหญ่ คันเฮ็ดก้อนน้อยก็สิได้หลายอยู่ แต่ก้อนใหญ่ๆ เลย ผมบ่มีหม่องตะ ผมเลยเอามาใส่ลังโฟม แล้วก็เอาเบาะรถเก่ามาฮองปู เพราะว่าผมยังบ่ทันได้เฮ็ดหม่องตะ ครับผม ก็แยกใส่กระด้งนำ แยกใส่กระด้ง ก็อยู่ในกระด้งจะค่อนข้างก้อนเล็กหน่อยหน่อย ไม่เยอะ นี่แหละครับ แล้วก็อยู่ในนี้ ผมไม่มีพื้นที่ตาก ครับผม มันก็จะแห้งแล้วมันก็จะออกสีแดงๆ เพราะว่ากากน้ำตาลเนาะ อันนี้ก็เบิ่งแล้วก็คือคนอึดเวียกอึดงานนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาจักหน่อย ก็คือต้องว่างจั่งมาเฮ็ดอันนี้ คือเวลาเราพักผ่อนนั่นแหละครับ คือช่วงเวลาเราพักผ่อน เราก็จะมาทำแบบนี้เนาะ ก็ตั้งแต่เที่ยงก็ทำ ไปกินข้าวกินปลามา ผมก็มาทำ เริ่มทำเที่ยงเสร็จตอนบ่าย 3 ครึ่งครับผม เดี๋ยว 4 โมงก็ออกไปให้อาหารน้องปลานะครับ จะให้ตอนสดๆ นี่ก็ได้เด้อ เนี่ย ก็อยู่บ้านก็เดี๋ยวให้ดูสวนเล็กๆ น้อยๆ ครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ทำไว้ ครับผม ได้เยอะอยู่ อันนี้ก็มะละกอชุมแพเตี้ย ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปบ่าวกิจในเด้อครับเด้อ สวน 3 พอ พอกิน เอ้ย พอมีพอกินพอใช้เนาะครับเนาะ ในช่อง YouTube นะครับ ส่วน Facebook ก็ชาติชายมัตตลาดนั่นแหละครับ แล้วก็เพจก็บ่าวกิจแฟนเพจ แต่ผมไม่ค่อยลงนะครับ ยังไม่ค่อยได้เล่น ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ วันนี้ก็มาทำเหยื่อแบบปั้นก้อนเอาไว้ให้น้องปลา สำหรับปลากินพืชครับ ช่วยลดต้นทุน ให้อาหารน้อยๆ แล้วเราก็จากเคยให้อาหารเยอะเราก็ให้สักหน่อยนึง แล้วเราก็โยนอาหารปั้นก้อนลงให้น้องกินต่อเนาะ ครับผม